สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน map เดิมอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาสร้างกันต่อ หลังจากคราวที่แล้วนะ เราหมดเงินไป 20 กว่าล้านก็ได้มา ประมาณนึงนะทุกๆคน และในวันนี้เราก็มีเงินถึง 70 ล้านบาท เรามาดูกันซิว่าจะสร้างได้ถึงไหนนะ จะสร้างเสร็จไหมวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เริ่มจากนี้ก่อนเลยครับ ชิ้นแรกมา นี่กองไฟมาอีกแล้ว อ๋อ น่าจะเหมือนฝั่งนู้นนะ ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้นนู่น นี่เป็นที่นั่งแบบคุยกันทั้งนอกบ้านอะไรอย่างงี้ ชมวิวบรรยากาศ รอบๆ แต่ตรงนี้มีกำแพงด้วย หลังคาหน่อยครับ โอเค นั่งแล้วก็น่าจะไม่เปียกนะ อ๋อ มีทีวีด้วย เป็นไง บ้านเราก็ค่อนข้างที่จะสวยงาม อะไรเนี่ย Jackson Family Meeting Jackson Family เอ้า เฮ้ย ใครเปลี่ยนช่อง อยู่คนเดียว ใครเปลี่ยนช่อง อย่าให้รู้นะ เฮ้ย มาครับ เก้าอี้ดูอะไรเนี่ย ดูแสงอาทิตย์เหรอ อันนี้มา เอ๊ะ ตรงนี้ระเบียงเหมือนจะเสร็จแล้วนะทุกคน อันนี้ก็จะมีนี่กิจกรรมฟักทองปะ ฮาโลวีนนะ หน้าตาดูค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะ เดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่า ตอนนี้น่าจะเหลือข้างในแล้วนะ เอ๊ะ ข้างนอกยังมีอยู่ ข้างนอกยังมีอยู่ เดี๋ยวสร้างข้างนอกก่อน เอาให้เสร็จเป็นจุดๆไปนะ อันนี้ไปครับ โต๊ะมา เก้าอี้ เก้าอี้ตัวละ300,000กว่าบาทนะ รวยไม่รวยก็คิดเอานะ ตัวละ300,000กว่าบาทอะ เป็นไง รวยไหมผมอะ โคตรรวยครับ อันนี้ไป 350,000 บาท ตอนนี้ข้างนอกก็น่าจะเรียกได้ว่าเรียบร้อย 100% แล้ว สำหรับฝั่งนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาที่ข้างในกันต่อดีกว่า ศิลปะ อันนี้เสียตังค์ซื้อไม่ เราจะไม่เสียตังค์ เราจะเป็นสายฟรีที่แท้ทรู ไปครับอันนี้ มา สำหรับห้องนั่งเล่นตรงนี้ก็ น่าจะเรียบร้อยแล้ว เราเหลือฝั่งนู้น ฝั่งนู้น แล้วก็แสงไฟมา สำหรับห้องทำงานก็น่าจะเรียบร้อย เราสามารถมองเห็นบอลลูนได้ด้วยนะจากห้องทำงาน เป็นไง แจ่มไหมวิวที่นี่ คือดีเวอร์ เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ต่อดีกว่า นี่ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะ ก็รถไม่มีจอดสักคันเลยนะ ไม่รู้เขาเปิดไปทำไมนะตึกนั้นนะ มีดอกไม้ด้วย ดูเห็นไหม รถไม่มีจอดสักคันเลย เปิดมาเอากำไรไหมเนี่ย อ๋อ มีนี่ด้วย ตุ๊กตาหมี กำแพงเลยครับ นี้เคาน์เตอร์บาร์มา แสงไฟเพิ่มความสว่างหน่อย โอ้ แสงไฟเยอะมาก ตรงนี้ มา อันนี้ค่อยๆสร้างเปียโน 1,100,000 บาท สามารถเล่นได้ไหมอ่ะ มีเสียงนะ มีเสียงอยู่นะ นี่ ฟังเปียโนเสร็จก็มาสร้างกันต่อให้มันเสร็จเรียบร้อยไปเลยดีกว่า เก้าอี้ตัวละ 200,000 กว่าบาทโอเค โอเค เป็นไง ไม่รวยจริงทำไม่ได้นะเนี่ย ทีวีมา ไหน โอ้ เป็นทีวีแบบว่าแขวนทั้งบนด้วยนะ มี2ด้านเลยนะ ตรงนี้ก็ไปตรงนี้ต่อใช่ไหม นี่ฝั่งนี้มี ฝั่งนี้มี แสงไฟอันนี้ น่าจะเป็นห้องโรงหนังหรือเปล่า ใช่ไหม ผมว่าใช่แน่ๆเลย โอ้ private สุดๆอะตรงนี้ อันนี้มา ชึบ ปุ๊บ เงินก็ยังมีเหลือเยอะอยู่นะ ใช้ไม่หวั่นไม่ไหวกันเลยทีเดียวเชียว อันนี้ป้าย อ๋อ มีนี่ป๊อปคอร์นด้วย ขอป๊อปคอร์นหน่อยครับ ไม่ให้ด้วย อันนี้เก้าอี้มา 2ตัว โอเค แล้วก็แสงไฟ ห้องนี้เรียบร้อย แล้วก็น่าจะมีตรงไหนอีกเอ่ย อันนี้ตามลูกศรไป ตามลูกศรมา อ๋อ ตรงนี้ เอ๊ะ ตรงนี้ยังไม่เสร็จเหรอ อันนี้ อ๋อ เป็นบันไดขึ้นชั้น2ได้ด้วย คาดว่าเงินที่เก็บมา 70 ล้านน่าจะ ไม่พอนะครับ คงจะไม่พอจริงๆเลย สร้างไป สร้างไป เอาตรงนี้ให้เสร็จก่อน ตรงนี้ให้เสร็จก่อน ห้องนี้เสร็จก่อนเป็นห้องแรกเลย ปิดไปก่อนลูกศร ชึบ ชึบ ไฟมา ไฟมา อันนี้โคมไฟมา อันนี้เป็นเก้าอี้นั่งแบบอะไรนะ นุ่มๆเหรอ มา โคมไฟ อันนี้ไปครับ เหลือ 38 ล้านแล้ว ตอนนี้ อ๋อ ห้องนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามกันเลยทีเดียวเชียว มองเห็นแบบวิวข้างล่างด้วย อันนี้ศิลปะไหนเอ่ย เป็นรูปมันคุ้นๆนะ รูปมันคุ้นๆนะ เหมือนเคยเห็นแล้วนะ รูปคุ้นมาก ประตูมาครับ อันนี้มาลิฟต์ อ๋อ มีขึ้นลงได้ด้วย ไม่ต้องเดินบันไดแล้ว เรียกได้ว่าเป็นคนรวยมาก กำแพง กำแพง หน้าต่าง อันนี้เป็นห้องนอนหรือเปล่าเอ่ย ไหนจะใช่ห้องนอนเปล่า อ้าว ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ห้องนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ย มา แสงไฟ โต๊ะ อ้าว เฮ้ยชึบปุ๊บ เรียบร้อยห้องอะไรเนี่ยห้องแต่งหน้าหรือเปล่า ข้างล่างก็จะเป็นวิวแบบสระว่ายน้ำด้วยนะ อันนี้เป็นโถงทางเดินก็น่าจะเรียบร้อย กำแพงมาห้องนี้ เห็นได้ชัดเลยว่าเงินที่ใช้ไปนั้นไม่น่าจะเรียกว่าพอนะ น่าจะหมดอีกเยอะเลย24 ล้านแล้วพอไหม มาอันนี้หน้าต่างนะครับอันนี้มา ไหนเอ่ยห้องนี้จะเป็นห้องเกี่ยวกับอะไร เรามาลุ้นกันสิห้องนอนนะเป็นไงเดี๋ยวดูความเป็นแบบ สวยงาม ห้องน้ำ ห้องน้ำมา ไปครับหน้าต่าง อันนี้โอ้โห ที่วางเสื้อผ้าได้ยังหรู ว้าวใช้ได้ปะ <laughs> เดี๋ยว เข้าไปนอนอย่างนี้มีน้ำไหมเนี่ย เรียบร้อยสำหรับห้องนอนเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ ทางนี้ทางนี้งานศิลปะ โอ้โห เดี๋ยวนะชิ้นละ 7-8 แสน 9 แสน เงินมันจะพอไหมเนี่ย ค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆนะ อย่าไปเร่งรีบ6 แสน แล้วดูเงินที่เรามีตอนนี้เหลืออยู่ 400,000 กว่าบาทเรียกได้ว่า ไม่พอแล้วนะครับ อ่ะประตูตรงนี้กันหนึ่ง หมดเกลี้ยง เหลือ 30,000 กว่าบาทซึ่งแน่นอนว่ามันไม่สามารถสร้างอะไรได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้เงินเพิ่มอีกกี่บาท ไหน3 ล้านกว่าบาท4 ล้าน โอเค ไหนเราจะสร้างอะไรได้อีกบ้างเอ่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยว ชั้น2ยังไม่เสร็จเลยนะ ชั้น3จะมาแล้วเหรอ อันนี้พื้นชั้น3ไปก่อน เดี๋ยวไว้ก่อน ชั้น2ก่อน ชั้น2ยังไม่เสร็จเลยเฮ้ยชั้น3มารอแล้ว อันนี้ป้ายเดี๋ยวข้างนอกก่อนข้างนอกมีจุดหนึ่ง เหลือ1.8 ล้าน เราน่าจะสร้างได้พอสมควรเลยนะ สำหรับหน้าต่างและกำแพง และก็กำแพงข้างนอกอีก1ชั้น แล้วก็เงินไม่พอแล้ว แล้วก็หมดแล้ว เฮ้ยทำไมเงินมันใช้เยอะขนาดนี้เนาะ เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้ เงิน70 ล้านนั้นไม่ได้ช่วยให้เราสร้างหลังนี้เสร็จเลยนะทุกๆคน ซึ่งเราก็ต้องไปเก็บเงินกันต่อ อีกเท่าไหร่ถึงจะพอละเนี่ย หมดไป100 กว่าล้านแล้วนะ หลังเนี้ยหลังเดียวเนี่ย เดี๋ยวก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกๆคน ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ